สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาเที่ยวงาน ThaiGhost Station นะครับ ซึ่งจัดที่เอสพลานาด ในวันที่ 27-31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับผม อันนี้ครับตอนนี้นะครับเข้ามาในบรรยากาศของในงานนะครับ ก็จะเห็นศาลเพียงตานะครับอยู่นะครับ แล้วก็มีขันน้ำมนต์ซึ่ง ผมดูแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีตัวเลขอะไรตอนนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะแบบว่ามีคนไหว้ไปมากแล้วนะครับ อันนี้คือร้านของอากากิโต้นะครับหรือพี่เอ็กซ์นะครับ ก็มีทั้งกระเป๋าสะพายแล้วก็มีเสื้อยืดเสื้อคอกลมแล้วก็มีหนังสือนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับมี ผีซอมบี้มาโชว์ ในร้านด้วยนะครับ แล้วก็ลวดลาย ของผีส่วนใหญ่นะครับ เป็นของอาจารย์โต๊ดโกสุมพิสัยนะครับผม ทุกท่านคงอาจจะเคยคุ้นชื่อนะครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ วาดการ์ตูนเล่นบาบานะครับ ที่เป็นการ์ตูนหนังผีนะครับ ที่ว่าผมคุ้นๆนะ แต่จริงๆผมสอบถามอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าก็นอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีๆก็มีเรื่องอื่นแนวอื่นก็มีเรื่อง แนวไซไฟก็มีนะครับ เพราะบางทีอาจารย์เขาวาดมากๆเขาก็เบื่อนะครับผม นี่ครับตรงนี้ส่วนที่มีน้ำแดงมาไหว้ซึ่งก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่ครับว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไหว้น้ำแดงทำไมไม่ไหว้น้ำเขียวเป๊ปซี่สไปซ์หรือโค้กนะครับผม ข้างในก็มีพวกไม้ตะเคียนนะครับ เอามาให้เราขอหวยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านเบเกอรี่นะฮะก็เป็นของหวานทานเล็กๆทานเล่นๆนะครับ เอาไว้เดินในงานนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นพวกเกี่ยวกับ tattoo นะฮะ นี่ครับงาน tattoo คือเราสามารถที่จะไปใช้ได้โดยไม่ต้องกลัวว่า จะติดกับเราคงทนถาวรนะครับ แล้วตรงนี้ผมมองอยู่นะครับ ก็เป็นหมวกของ Ghostbuster นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเดี๋ยว มีอะไรซื้อมั่งนะครับในนี้ ก็มีเสื้อผ้าซึ่งเขาก็พยายามจะ จัดแล้วก็แต่งให้เป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนนะฮะงานเกี่ยวกับผีๆนะครับผมเห็นไหมฮะ ก็มีความน่ารักแล้วก็เข้ากับเทศกาลได้เป็นอย่างดีแล้วก็เดินมาอีกหน่อยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะจะมีกิจกรรมอยู่นะครับใครที่มางานก็ลองสแกนดูนะครับ ตรงนี้ก็ กระสือกระหังนะฮะ นะครับ โอ้เห็นแล้วอยากจะเอากลับบ้านครับผมเอาไว้ ตรงที่กินเหล้านะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นงานเวทีนะครับ ซึ่งจะจัดช่วงประมาณ 5 โมงเย็นของทุกวันนะฮะ ก็จะมีน้องๆวัยรุ่นนะครับผม ก็มาแสดงความสามารถมาร้องเพลงให้ กับผู้ร่วมงานได้มีความสุขเพลิดเพลินกันนะครับ แล้วตรงเห็นไหมฮะ กะไอ้นี่ไอ้นะกระหังนะกระหัง ผีไทยๆแล้วนี่ครับผม อย่าไปคิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว <laughs> แล้วก็อันนี้คือ ไหที่เขาบอกว่าจะจับฉลากนะครับเผื่อจะได้ของรางวัลนะฮะเดี๋ยวพิธีกรบนเวทีเขาจะมาบอกอีกทีนึงถ้าเกิดว่าใครมางานนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับเป็นภาพต้นฉบับของ นักวาดการ์ตูนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์โต๊ะท่านเดียวหรือเปล่าหรือว่าเป็นของถ้าอาจารย์ท่านอื่นฝากเอามาให้ชมด้วยก็ไม่ทราบนะครับ ก็ใครสนใจก็ เขาก็แบ่งขายให้นะฮะก็คือเอาไว้เก็บเป็นงานสะสมเป็นงานอาร์ตนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นหนังสือนะฮะ หนังสือพวกสยองขวัญในพวกนี้นะครับผม อันนี้ท่านเห็นอยู่นี่คือต้นฉบับจริงที่ว่าเอาไว้พิมพ์งานในโรงพิมพ์นะฮะเอามาให้เราได้ชมได้มาบาดกันนะครับผม ต้นฉบับจริงเล่มจะค่อนข้างจะใหญ่นะเห็นไหมฮะ แล้วก็ภาพลายเส้นในสวยคมจริงๆครับผม นี่ฝีมือของคนไทยเรานี่ก็ไม่แพ้ ผู้ใดในโลกนี้เหมือนกันนะฮะที่เขาว่ากันนะครับ เนี่ยครับ สมัยก่อนนี่ถ้าไม่มีหนังสือการ์ตูนพวกนี้อ่านคงเหงาน่าดูแต่เด็กที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้นะครับผม แล้วก็นี่ครับผมในงานก็มีหนังสือทอยเส้นตุ๊กตุนอยู่นะครับผมของพี่เอ็กนะครับของป๋าเอ็กของเรานะฮะ ก็จะ มีรายละเอียดอะไรมากมายซึ่งผมก็ซื้อไว้หนึ่งเล่มแล้วครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงส่วนนี้เป็นที่ฉีดมือนะฮะแอลกอฮอล์ครับผมแต่ว่าจะใช้ ลายปกเกี่ยวกับหนังผีนะครับ แล้วส่วนนี้เป็นนั่นนะครับไข่สุ่มนะฮะหรือจะเรียกว่ากาชาปองก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้มีการไขตู้นะฮะแต่เราใช้การซื้อสุ่มเอาเลย นี่นะครับโมเดลที่จะได้ก็มีลักษณะตามนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายแบบแล้วแต่ราคานะครับมันจะเป็นเซ็ตของมันนะครับ หรือว่านี่ฮะแม้199 บาทจะเป็นเซ็ตเป็ดนะฮะผม แล้วก็อันนี้10 บาทนะฮะก็จะเป็นข้างในก็เห็นนะฮะมีกระจุกด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็มีหน้ากากจำหน่ายนะครับ ก็ใช้ใครจะเป็นฮาโลวีนให้ทูโออะไรก็เอาเลยครับผม นี่ครับก็เป็นกระเป๋านะฮะเห็นไหมฮะมีหลายรูปแบบนี่เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับไม่ซ้ำใคร นะฮะ ใครจะสนใจกระหังกระสือหรือท้าวเวสสุวรรณนั้นก็ตามสะดวกครับผม อันนี้ยังไงวันนี้มันต้องโดนแน่นอนครับผม นี่ฮะ ตรงส่วนโต๊ะต่อไปนะครับ ก็เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ไม่ใช่ของพวกวูดูนะครับ แต่เป็นชาวพื้นเมืองของสยามเนี่ยครับผมซึ่งน่าจะไว้ใช้เกี่ยวกับการต่อสู้กับพวกผีปีศาจนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นสินค้าของอาจารย์โต๊ะนะฮะซึ่งใช้วัสดุก็คือเปเปอร์มาเช่นะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆ ที่น่าจะเป็นของอาจารย์เองครับ ก็คือเป็นพวกขวดเหล้านะฮะ
ไม่ใช่ไม่แข็งเลยช่างเขาสมบัติ
ซึ่ง หลังจากที่เอาไปชั่งกิโลแล้ว น่าจะได้ราคาไม่ค่อยดีครับ อาจารย์เขาก็เลยเอามาทำการ
สลาก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไทยเป๊ะ
DIY เปล่าฮะให้มันมีราคาสูงขึ้นครับผม
ได้
ซึ่งผมอ่ะจัดมาแล้วครับผมเป็นโคมไฟ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
มัจจุราชนะครับ
มาเชิญเอาไลฟ์อยู่
เอ้าเหรอพี่
เอาเลยครับ
ครับ
สามไม่ใช่เหรอ
A4
เอาเอ็กแค่นี้เลย
ใช่นิดเดียวเองก็ไปขยายเห็นไหมล่ะ
โอ้ยดีหน้าลายไทยผมไม่รู้ออกชัด
ตามนี้เลย
นี่ ครับนี่ original มันอยู่นี่
สีเนี่ยเป็นภูกันจีน มันเป็นสง่ามายุราแล้วก็
สุดยอดเลยพี่ โอ้
นี่คนวาดอยู่นี่คนวาดนี่โต้โกสุมพิสัยนะครับคนวาดครับนี่
ลายมือเหมือนใครเยี่ยมยอดนะครับผม
ไซส์เล็กไปหน่อยวะ ลำชาตรีนะเนี่ยลำโบราณนะ
มีคนนั้น
เนี่ยครูกายแก้ว
ผมยังไม่ได้เขาสนใจเขาบอกว่าขายไหม เขาจะไปตั้งไอ้พิพิธภัณฑ์เขาสวัสดีครับเขาจะไปตั้งพิพิธภัณฑ์
ดีครับ
โอ้พี่งานสวยสุดยอดเลยอ่ะ
สวยไหม
สวยสวย
เขาเป็นโรงแรมอะไรสักอย่างเป็นพิพิธภัณฑ์น่ะแล้วเขาก็จะเป็นแบบเหมือนแบบว่าเขาอยากเขาถามว่าขายไหมนี่ผมบอกโอ้ยนี่มันของห้างเขา แต่ถ้าอันเนี้ยได้เดี๋ยวเอาเนี้ยไปขยายเอาเอง
นั่นแหละสิ
นี่อันนี้ก็โหดนี่ก็โหดอันนี้แนวโหด
เออ
อันนี้แนวโหด
ครับผม โอ้ยโถหนังหน้านะ
ใช่
ข้างหน้าเลยอ่ะถ้าใครโดนผีหลอกแบบนี้ก็ช็อกตายพอดี
<laughs>
ไปขุดสมบัติขุดอะไรโบราณ
ครับผม
เต็ม เลย
นี่ก็นี่เนี่ยที่เราทำตก
อันนี้ที่โชว์ที่
อ๋อ
อันนี้ที่เมื่อกี้เราทำตกตรงนี้
อันนี้ผีคลอโรฟิลล์อ่ะเดี๋ยว ผีอะไรนะผี
ผีต้นไม้อะไรแกไม่รู้ผี
พระภูมิ
พระภูมิ
อันนี้ว่าผีนั่น เดี๋ยวผีคลอโรฟิลล์
เยอะแยะหมด อันนี้ให้แอบให้ดู
เฮ้ยโหนี่มัน
แนวนุกก็มี
มี เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายหน่อยนะพี่
สมิง
ครบหมดเลย
ให้พี่แนะนำ
เนี่ยอันเนี้ย
ผีหมาป่งหมาป่าอยู่ในนั้นเสร็จ
ครับผม นี่ครับแนะนำเสื้อตัวนี้นะครับผม นี่จากอาจารย์โจ๊ต
การต้องประสบวิสัยครับ
ถ้าใส่ไปตลาดเด็กมันมือจิ้มจิ้ม
ครับผมเอาไอ้นี่พี่แล้วก็กระเป๋า
นี่นะ เอากระเป๋า2 ใบ
ครับผม
กดเลขที่ไหนดิ
อันนี้ ไอ้นี่ผมเซ็นไม่ได้
อันนี้450
มันสีดำ
แล้วก็อันนี้500ก็คือ950
ครับผม